อาหารถือว่ามีความสำคัญอย่างมากเลยในการรักษาโรคมะเร็ง คนไข้โรคมะเร็งที่กำลังรักษาตัวอยู่ ถ้าอยากหายขาดจากโรคมะเร็งต้องฟังหมอเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ YOUR Doctor ความรู้สนุกสนุกกับคุณหมอ หมอตาลนะคะ อายุรแพทย์เฉพาะทางด้านโรคมะเร็ง จาก TikTok หมอตาลต้านมะเร็งค่ะ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง อยากหายจากโรคมะเร็งต้องทานแบบไหน ทานอาหารอย่างไร วันนี้หมอมีคำตอบมาฝากค่ะ อาหารที่ดีคือยาวิเศษ คำพูดนี้ไม่เกินจริงนะคะ อาหารถือว่ามีความสำคัญอย่างมากเลยในการรักษาโรคมะเร็ง โรคมะเร็งจะรักษาได้ดีหรือไม่ดี ส่วนหนึ่งขึ้นกับอาหารค่ะ คนไข้โรคมะเร็งที่กำลังรักษาตัวอยู่ ถ้าอยากหายขาดจากโรคมะเร็งต้องฟังหมอเลยนะคะ อาหารที่ควรจะทานคืออาหารที่พลังงานถึงพลังงานเพียงพอค่ะ คำว่าเพียงพอคืออยู่ที่ ยี่สิบห้าถึง สามสิบ กิโลแคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะ สอง โปรตีนก็ต้องเพียงพอนะคะ ควรจะได้มากกว่าคนทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะ สำหรับคนที่กำลังเข้ารับการผ่าตัดนะคะ หรือฉายแสงบริเวณลำคอ อาหารที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้อย่างดีเลย คือกลุ่ม อิมมูโนนิวเทรียนต์ ค่ะ กลุ่มนี้คือกรดอะมิโนเช่นอาร์จินีน หรือว่านิวคลีโอไทด์ รวมถึงโอเมก้า ทรี fish oil เนี่ยแหละค่ะ รวมถึงสารอาหารอื่นๆที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเบต้ากลูแคนค่ะ แต่คนไข้มะเร็งตับอาจจะมีโปรตีนชนิดพิเศษที่แตกต่างกับมะเร็งอื่นๆสักเล็กน้อยนะคะ คือควรเลือกโปรตีนในกลุ่มที่เป็นกิ่งก้านสาขาหรือว่า branch chain amino acid ค่ะ ซึ่งมีมากในถั่วลูกไก่จะสามารถดูดซึมได้ดีกว่าโปรตีนชนิดอื่นค่ะ สำหรับอาหารที่ไม่ควรทานในคนไข้โรคมะเร็งนะคะ คืออาหารที่ไม่ครบห้าหมู่ค่ะ คนไข้บางท่านก็อาจจะทานแค่น้ำผักปั่น โดยไม่ยอมทานโปรตีนไม่ยอมทานคาร์โบไฮเดรตเลย รวมถึงอาหารที่ไม่สะอาด เช่น อาหารที่ค้างคืน อาหารไม่อุ่นร้อน อาหารโฮมเมด พวกโยเกิร์ตโฮมเมดกรีกโยเกิร์ตที่ไม่ผ่านการพาสเจอไรส์ค่ะ ผลไม้ที่ไม่ปอกเปลือกทานพร้อมเปลือก อันนี้ก็สุ่มเสี่ยง หรือคนที่ชอบกินข้าวมันไก่ ไก่ที่สับบนเขียง อันนี้ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายเลยนะคะ สำหรับคนที่รักษาโรคมะเร็งหายแล้ว แต่อยากมีการทานอาหารที่ช่วยลดการกลับมาของโรคมะเร็ง ก็เริ่มมีงานวิจัยแนะนำการทานแบบ fasting mimicking diet คือการทานอาหารแบบจำกัดแคลอรี่ เพื่อให้ร่างกายของเราเกิดกระบวนการออโตฟาจีหรือการซ่อมแซมตัวเอง กระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกายอย่างเช่นแมคโครฟาจค่ะ การทานอาหารแบบ fasting mimicking diet หรือ เอฟ เอ็ม ดี ควรทานแบบไหน อย่างแรกจำกัดแคลอรี่ให้ไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ต่อ หนึ่ง วันค่ะ อย่างต่อมาก็เน้นไปที่ไขมันดีเพิ่ม เอช ดี แอล อย่างเช่น ดาร์กช็อกโกแลต ปลาทะเลอย่างปลาแซลมอนหรือปลาสวายบ้านเราก็ได้ค่ะ รวมถึงอะโวคาโด olive oil หรือน้ำมันมะกอกค่ะ การทาน เอฟ เอ็ม ดี เราทานกันแค่ ห้า วันติดต่อกันต่อเดือนนะคะ อย่าทานมากกว่านี้นะ เดี๋ยวจะขาดสารอาหารเอาได้นะคะ อยากหายจากโรคมะเร็ง เราต้องทานอาหารที่ดี มีประโยชน์ครบ ห้า หมู่ ปริมาณพลังงาน โปรตีนเพียงพอ เท่านี้ก็ปลอดภัยหายห่วงจากโรคมะเร็งค่ะ